นี่ครับพี่น้อง อ่าปืนหลักนี่ก็จะเป็นปืนอ่า ไอ หนึ่งศูนย์สี่นะครับ เอ เค หนึ่งศูนย์สี่นะครับปืนรองก็จะเป็นปืนคาบศิลานะครับปืนของอ่าพระองค์ดำนะครับที่ยิงข้ามแม่น้ำตะโตงนะครับผมก็ไม่ทิ้งนะครับผมก็เอามาด้วย นี่ <laughs> นี่เป็นไงพี่น้องคาบศิลานะครับนี่ คนไทยนี่ทำไมก่อนนี่ก็ใช้ปืนนี้กันนะครับในการรบนะครับอย่าไปดูถูกปืนแบบนี้นะครับเพราะว่ากอบกู้เอกราชมาแล้วนะครับกอบกู้เอกราชกอบกู้ประเทศไทยมาแล้วนะครับได้เป็นประเทศไทยทุกวันนี้ก็อ่านี่เลยนะนี่นี่เลยนะครับก็ปืนยิงข้ามแม่น้ำตะโตง นะครับนี่เป็นไงพี่น้อง ปืนคาบศิลานะครับหรือว่าเป็นภาษาบ้านๆก็เรียกปืนแก๊ป <laughs> นะครับก็โอเคไป ไปกันต่อนะครับก็ อ่าก็เดินกันไปแล้ว นะครับ ก็มาอัปเดตสนุกสนุกกันเช้าๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย นะ การทำงานของพวกผมในแต่ละวันนะครับตั้งแต่ เช้ามืดเลยนะครับตั้งแต่เช้ามืดเลยลุกขึ้นมา ตอนที่ว่า ยังเพิ่งจะสว่างอ่ะหมอกยังลงแล้วก็เดิน เส้นทางรถไฟยาวจนถึงพื้นที่รับผิดชอบไอ้ เขตรอยต่อของพื้นที่รับผิดชอบเลย นะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยเพิ่งจบเมื่อกี้นะครับไอ้ลาดตระเวนเส้นทางรถไฟ นะเดี๋ยวเราก็ ไปลาดตระเวนกันในพื้นที่ต่อนะครับ ลาดตระเวนกันในพื้นที่ พื้นที่เป้าหมาย นะครับเป็นบ้าน ภายหมู่บ้านนะครับ จากบ้านกรีดยางด้วย นะครับ เยอะ Makan nasi dah lagi. <laughs> Ah. <laughs> อืม ก็ คุยภาษายาวีกับเขานิดๆหน่อยๆนะครับ อ่าผมถามว่า ถามว่ากินข้าวหรือยัง อ่าเยาะ เยาะนี่คือก็คือ อ่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็ตา ตาหรือว่าลุงอ่ะลุงน่าจะนั้นต้องเป็นตา ตาตา ก็ เดินผ่านสวนทุเรียนนะครับก็ทุเรียนหล่น ทุเรียนของเยาะเมื่อกี้นะครับ ก็ <laughs> แกบอกว่าเอาเลยเอาเลยเอาไปเลย เอาไปเลย ผมจะเอาไปให้แกถึงแล้วก็ แกก็บอกว่าเอาไปเลย แกตัดขาย จะหมดแล้วปีนี้นะครับเหลือลูกเล็กๆแล้วนะครับก็ เก็บไว้กินในทำนองนั้น นะครับก็เดินผ่านพอดีเมื่อกี้แกยังไม่เก็บเลยมั้ง แกก็เอาให้ ให้มานะครับก็ใจดีชาวบ้านแถวนี้ นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาต ตั้งฐานลาดตระเวนก่อนนะครับ เพราะว่ามาถึงที่หมายแล้ว นะครับอาจารย์เพชรเพียงอะไรอีกอาจารย์เพชร
ลูกเมียงครับ
อ่า
ลูกเมียงของชอบเลย ลูกเมียงอ่ะ
เพียงลูกเนียงอีกอาจารย์เพชรเพียงลูกเนียง นะไอ้ส่วนนี้ก็จะ ชาวบ้านเขาใจดีส่วนนี้ชาวบ้านใจดีเขาบอกว่าให้ขึ้นเลยสตอด้วยสตอก็บอกว่าขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยเนาะแต่ติดอยู่นิดเดียวนะครับ ที่ว่าขึ้นไม่ไหว <laughs> ขึ้นขึ้นไม่ไหว นะครับก็ เออก็มาตั้งฐานลาดตระเวนกัน นะครับคนนนคนหนึ่ง อ่าตรงนี้นะครับก็ แยกย้ายกันคนละมุมคนละมุมนะครับ อ่าระวังไอ้ระวังความปลอดภัย นะครับก็ โอเคเดี๋ยวผมตั้งฐานลาดตระเวนก่อนครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันสำหรับคลิปนี้ก็มาถ่ายเล่นๆสนุกสนุกกันยามเช้านะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมได้ดูกัน นะครับว่าแต่ละวันเขาทำอะไรกันบ้าง นะครับสำหรับเช้านี้ก็ผมขออนุญาตตั้งฐานลาดตระเวนแล้วก็กิน กินคงกินข้าวกินน้ำร้อนกาแฟกาแฟกันก่อน นะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันมี คลิปดีๆอะไรผมก็อัพให้พี่น้องได้ดูกัน นะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ